ตัวจากระดับต่ำสุดขึ้นมาประมาณ 150 ถึง 160 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับจากราคาต่ำสุดที่ไปทำระดับต่ำสุดในรอบ 3 ปีนะครับก็เลยมีแรงขายในส่วนของการทำกำไรในระยะสั้นออกมานะครับประกอบกับนักลงทุนเนี่ยในตลาดโลกยังรอดูในส่วนของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในสัปดาห์นี้นะครับก็ตั้งแต่วันพุธนะครับจะมีการประกาศในส่วนของ GDP ไตรมาส 2 ของทางฝั่งสหรัฐนะครับ
ครับ
แล้วก็ประมาณตี 1ของคืนวันพุธก็จะมีการประชุมของ FOMC แล้วก็มีการประกาศดอกเบี้ยนโยบายของทางฝั่งสหรัฐด้วยนะครับ
อืม
ในส่วนของทางวันพฤหัส ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปเป็นการประกาศดอกเบี้ยนโยบายของทางฝั่งยุโรปแล้วก็มีการประชุมของ ECB นะครับส่วนวันศุกร์เนี่ยก็เป็นการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของ
ค่ะ
ครับ
ทางฝั่งสหรัฐอีกนะครับ
ครับโดยรวมแล้วจะมีผลต่อทิศทางทองคำยังไงบ้างฮะ
ครับ ตรงนี้นะครับต้องดูในส่วนของตัวเลขแนะนำให้ติดตามเศรษฐกิจทางฝั่งสหรัฐดีกว่าครับเพราะว่า
ค่ะ
จะเห็นเลยว่าทิศทางราคาทองคำเนี่ยจะมีการวิ่งสวนทางกับตัวสกุลเงินดอลลาร์ค่อนข้างชัดเจนนะครับถ้าตัวเลขในฝั่งสหรัฐออกมาค่อนข้างดีเนี่ยอาจจะส่งผลลบต่อทิศทางราคาทองคำนะครับ และประกอบกับถ้าตัวเลขออกมาดีค่อนข้างมากเนี่ยอาจจะส่งผลให้เฟดมีการชะลอตัวในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เร็วขึ้นแต่ว่าถ้าในทางตรงกันข้ามตัวเลขออกมาในทิศทางลบตรงนี้ตัว
ค่ะ
QE ยังอยู่แล้วก็จะส่งผลเป็นเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำนะครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะขอกลยุทธ์การลงทุนทั้งทองคำแท่งแล้วก็ตัวของ Gold Futures ด้วยค่ะ
ครับในตัวทองคำนะครับยังแนะนำให้ลงทุนระยะสั้นแล้วก็ติดตามในส่วนของปัจจัยภายนอกประเทศนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในส่วนของแนวรับระดับสัปดาห์เนี่ยประเมินไว้ที่ระดับ 1,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับในส่วนของแนวต้านเนี่ยประเมินไว้ที่ระดับ 1,360 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับก็ต้องดูว่าราคาทองคำจะมีการทะลุกรอบด้านบนหรือด้านล่างก็สามารถ
ค่ะ
ซื้อตามหรือขายตามได้นะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะไฮไลท์ก็จะไปจับตาการประชุมของ
ครับ
FOMC นะคะในช่วงค่ำคืนวันที่ 29 กรกฎาคมนี้นะคะแล้วก็น่าจะมีผลออกมาวันที่ 31 แต่เขาคาดการณ์กันว่าไม่น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ที่ต้องไปจับตาจริงๆเป็นช่วงเดือนกันยายนนะคะวันที่
ครับ อืม
17-18 กันยายนอันนี้น่าจะมีไฮไลท์สำคัญเพราะว่ารอบนี้น่าจะเหมือนกับรอบที่แล้วที่มีการให้ข่าวมา
ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเรื่องของการลงทุนไว้สักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าจะพาไปดูธุรกิจเกี่ยวกับขนมกันครับ
ค่ะ